ร้านก๋วยเตี๋ยวเตี้ยกิมฮอลูกชิ้นปลาชื่อดังในย่านเตาปูนถ้าใครไม่ได้แวะมาชิมถือว่าเสียดาย ร้านทองดีเบอร์เกอร์ชื่อดังในย่านเตาปูนถ้าใครไม่ได้มาชิมถือว่าพลาดไปนะครับ ศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่ใหญ่ที่สุดในย่านเตาปูนบางซื่อประชาชื่นนี้ถ้าใครมาใช้บริการต้องที่นี่เลยนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูน สวัสดีครับผมเซลหนุ่มครับผมอยู่ที่หน้าร้าน Honda Wing Center นัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนซึ่งเป็นศูนย์ Honda ที่มาตรฐานในเรื่องของการบริการครบครันไม่ว่าจะเป็นแผนกขายแผนกอะไหล่แผนกบริการช่างซ่อมมาที่นี่ได้เลยรถจักรยานยนต์ Honda ที่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จนถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี รถ automatic รถเกียร์รถ family มีครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานสักคันไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินสดและเงินผ่อนมาที่นี่ได้เลยนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนรวมรถจักรยานยนต์
Wow.
Honda หัวฉีดตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จนถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี มาดูกันครับ รถเยอะแยะมากมายหลากหลายมีทั้ง automatic รถเกียร์รถ family ครอบครัวพอตระกูล Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะครับมีครบทุกสีนะครับสำหรับพิกัดร้านนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนนะครับทุกคนนะครับก็สังเกตง่ายๆคือจะอยู่ตรงกันข้ามกับธนาคารกรุงไทยสาขาเตาปูนหรือรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครับ Next Station นะครับนี่มาลงที่สามแยกเตาปูนแล้วก็เดิน walk in มาได้เลยนะครับนะง่ายๆเลยนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะเตาปูนนะนะครับก็สามารถ search ได้ใน Google Map นะครับนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนได้เลยชื่อนี้เลยนะครับหลักๆรถที่ร้านนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ Honda หัวฉีด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับทุกคนก็สามารถมาทำสัญญาได้เลยถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับอบอกได้เลยว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีเงินดาวน์ทุกรุ่นไม่ต้องมีคนค้ำประกันไม่ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนไม่ต้องมีคนค้ำประกันเพียงแค่ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะครับมาทำสัญญากับไฟแนนซ์อนุมัติผลไวภายใน สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับบอกได้เลยว่าออกง่ายมากคือ ออกได้ทุกงานทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ค้า หรือรูปแบบบริษัทหรือรัฐวิสาหกิจได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าฟรีเงินดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในโชว์รูม Honda นัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนที่ศูนย์ Honda Wing Center ที่ใหญ่ที่สุดในย่านเตาปูนบางซื่อนี้ไปดูกันครับตามผมมา ภายในบรรยากาศโชว์รูมนะครับก็บรรยากาศห้องแอร์เย็นเย็นเย็นฉ่ำสบายเข้ามาก็จะเจอรถ Big Scooter นะครับ automatic รถเล็กรถใหญ่ Honda เอ ดี วี Honda พี ซี เอ็กซ์ หรือ Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับหรือ Neo Sport Cafe ก็คือ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ X Motion และมุมนี้เป็นมุมเก๋ไก๋ที่สุดในโชว์รูมนี้ก็คือเป็นมุม Honda Scoopy i นะครับแล้วก็มีเรามีจุดที่พักรับรองลูกค้าให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญแผนกสินเชื่อเรามีครบนะครับนะฮะแล้วก็หลากหลายไปด้วยรถสไตล์วิบากหรือรถ สไตล์ touring นะครับนะฮะแล้วก็ จุดนี้จะเป็นจุดบริการแผนกของแผนกอะไหล่นะครับนะฮะก็ ตัวนี้เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากออกมอเตอร์ไซค์ทั้งเงินสดและเงินผ่อนทักแชทหรือคอมเมนต์มาในไลน์ที่ผมให้ได้เลยนะครับในในไลน์นี้เลยนะครับก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ข้างล่างนี้นะครับหรือติดต่อสอบถามข้อมูลด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับ